สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนาห้าแปดนะครับ โจทย์บอกว่าถ้า A เป็นเซตของจำนวนจริง x ทั้งหมด ที่สอดคล้องกับอสมการ x น้อยกว่า square root หกบวก x ลบ x กำลังสองบวกด้วยหนึ่งน้อยกว่า x บวกสามแล้วเซต A เป็นสับเซตของช่วงในข้อใดต่อไปนี้เซต A เป็นสับเซตของช่วงในข้อใดก็คือแก้สมการหา x มานะครับ ตอนนี้ก็คือ x น้อยกว่า square root หกบวก x ลบ x กำลังสองบวกด้วยหนึ่งน้อยกว่า x บวกสามก่อนอื่นเลยเพียงเห็นตรงนี้มีบวกหนึ่งอยู่เพียงย้ายหนึ่งลบหนึ่งทั้งสมการเข้าไป ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น x ลบหนึ่งน้อยกว่า square root หกบวก x ลบ x กำลังสองน้อยกว่า x บวกสองทีนี้ <coughs> มันเป็นสามช่วงแบบนี้ปกติเราก็ต้องแยกช่วงคิดใช่ไหมงั้นก็บอกว่าแยกเป็น x ลบหนึ่งน้อยกว่า square root หกบวก x ลบ x กำลังสองเชื่อมด้วยคำว่าและ square root หกบวก x ลบ x กำลังสองน้อยกว่า x บวกสองก็ต่างคนต่างคิดแล้วก็เดี๋ยวเอามาเชื่อมด้วยคำว่าและกัน โดยที่ทั้งคู่เนี่ยจะต้องมีหมายเหตุหลักก็คือใต้รูทต้องมากกว่า ใช่ไหมต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ป่ะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือกลายเป็น x กำลังสองลบ x ลบหกน้อยกว่าเท่ากับศูนย์แยกตัวประกอบก็คือ x ลบสาม x บวกสองน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ลงเส้นจำนวนก็คือลบสองกับสามบวกลบบวกก็คือได้ตรงช่วงนี้ออกมา ดังนั้น x ที่เราจะใช้ได้ก็คือช่วงลบสองถึงสามแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นทั้งบอกว่าโอเค ตัวนี้พี่แบงค์ถนัดที่จะเอารูทไว้ฝั่งฝั่งเอ่อฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือกลายเป็นหกบวก x ลบ x กำลังสองมากกว่า x ลบหนึ่งอยู่ แก้มาแก้กรณีที่หนึ่งก่อนละกัน กรณีที่หนึ่งเราบอกว่าถ้าเราจะยกกำลังสองสองข้างเนี่ย อย่าลืมนะการยกกำลังสองสองข้างได้ในเครื่องหมายอสมการต้องเป็นบวกทั้งคู่ แต่ตอนนี้เรารู้แค่ว่า x เนี่ยที่เราจะทำหมายเหตุเนี่ยมันอยู่ที่ลบสองถึงสามซึ่งปกติ x ลบหนึ่งเนี่ยถ้าเราสังเกตดูมีเลขหนึ่งเป็นตัวตัดสิน ตั้งแต่เลขหนึ่งขึ้นไปมีค่าเป็นบวก แต่ตั้งแต่เลขหนึ่งลงมามีค่าเป็นลบถูกไหมครับ x ลบหนึ่งนะครับถ้าเราใส่ x เป็นสอง x เป็นสามมันจะออกมามีค่าเป็นบวกหมดเลย นั่นหมายความว่าจากหมายเหตุของเราที่เรามีอยู่ พี่แบงค์จำเป็นที่จะต้องแบ่งเป็นสองกรณี เพราะมันไม่สามารถยกกำลังสองได้ มันมีทั้งกรณีที่เป็นลบ แล้วก็กรณีที่เป็นบวกคุมไว้อยู่ <coughs> กรณีที่หนึ่งของพี่แบงค์ก็คือตรงนี้ ส่วนกรณีที่สองก็คือตรงหนึ่งถึงสามดังนั้นพี่แบงค์มาทำเป็นกรณีที่หนึ่งคือถ้า x มากกว่าเท่ากับลบสองแต่ยังน้อยกว่าหนึ่งอยู่ นั่นหมายความว่าตรงนี้คือ square root หกบวก x ลบ x กำลังสองมากกว่า x ลบหนึ่งนั้น ฝั่งนี้มีค่าเป็นบวกแน่ๆ เพราะว่า square root เนี่ยมีค่าสตาร์ทที่ศูนย์ขึ้นไป ก็พี่แบงค์ขอขออนุญาตว่าเป็นใช้สัญลักษณ์เป็นค่าบวกนะ ส่วนตัวนี้ x ลบหนึ่งเนี่ยมันเป็นลบแน่ๆ ถ้าหากว่าเราใช้ฝั่งนี้ บวกมากกว่าลบเป็นจริงเสมอถูกไหมครับ ถ้าเป็นจริงเสมอเราตอบ r ถ้าตอบ r เสร็จแปลว่าเราจะต้องเอามา intersect กับหมายเหตุของกรณีกรณีนี้ ดังนั้นคำตอบของกรณีที่หนึ่งเราจึงได้คำตอบมาเป็นช่วงปิดลบสองถึงเปิดหนึ่งโอเค หลังจากนั้นพี่แบงค์ก็บอกว่าพี่แบงค์มาทำกรณีที่สองบ้าง ก็คือ square root หกบวก x ลบ x กำลังสองมากกว่า x ลบหนึ่งซึ่งคราวนี้ก้อนนี้เป็นบวกแล้วก็ก้อนนี้ก็เป็นบวก กรณีที่สองคือคืออะไร คือ x มากกว่าเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าเท่ากับสามอย่าลืมเขียนหมายเหตุตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คือเราแบ่งเป็นกรณีที่สองตัวนี้มา หลังจากนั้นพี่แบงค์ก็เลยจับยกกำลังสองสองข้าง ถ้าหากว่าพี่แบงค์ยกกำลังสองสองข้าง ออกมามันได้อะไรออกมาล่ะครับ ตอนนี้ออกมาก็คือกลายเป็นหกบวก x ลบ x กำลังสองมากกว่า x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งแบงค์ย้ายข้างมาฝั่งซ้ายก็กลายเป็นลบ สอง x กำลังสองบวก สาม x บวกห้ามากกว่าศูนย์เอาลบหารตลอดก็กลายเป็น สอง x กำลังสองลบ สาม x ลบห้าแล้วน้อยกว่าศูนย์ดังนั้นถ้าหากว่าพี่แบงค์แยกตัวประกอบตัวนี้ก็คือ สอง x x ห้า หนึ่ง ลบ บวก ซึ่งเราลงเส้นจำนวนออกมาก็คือกลายเป็นลบหนึ่งแล้วก็ห้าส่วนสองบวกลบบวกจะได้ช่วงนี้ แต่หมายเหตุของเราอยู่ในช่วงไหนครับ หมายเหตุของเราตอนนี้อยู่ในช่วงปิดหนึ่งถึงปิดสามดังนั้นคำตอบของเราที่ได้ออกมาก็คือตรงนี้ พอเราแบ่งกรณีเสร็จนั่นหมายความว่าเราจะต้องเอากรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองมายูเนียนกัน ซึ่งมันก็คือไอตัวคำตอบตัวนี้ปะครับลบสองถึงหนึ่งกับช่วงปิดหนึ่งถึงเปิดห้าส่วนสองถ้าเราเขียนเส้นจำนวนต่อกันออกมา มันก็จะกลายเป็นลบสองถึงห้าส่วนสองช่วงเปิดนะครับ อันนี้คือคำตอบของกรณีที่หนึ่งตัวนี้ ทีนี้เราก็ยังเหลือกรณีนี้อีกทีหนึ่งถูกไหม กรณีที่สอง กรณีที่สองก็เลยกลายเป็น square root หกบวก x ลบ x กำลังสองน้อยกว่า x บวกสองซึ่งฝั่งนี้ครับมันเริ่มต้นที่ศูนย์ขึ้นไป แต่ x บวกสองอ่ะมันมากกว่าฝั่งซ้ายมือไปอีกนะ เห็นไหมมันมากกว่า ดังนั้นพี่แบงค์รู้แน่ๆเลยว่าพี่แบงค์มีหมายเหตุว่า x บวกสองนั้นต้องมากกว่าศูนย์แปลว่า x ต้องมากกว่าลบสองแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็เลยรู้ว่าสองข้างเนี่ยมันมีค่าเป็นบวกแน่ๆ ก็เลยใช้การยกกำลังสองทั้งสองข้างได้ ดังนั้นตัวนี้ออกมาก็คือกลายเป็นหกบวก x ลบ x กำลังสองน้อยกว่า x กำลังสองบวก สี่ x แล้วก็บวกด้วย สี่ ออกมาก็กลายเป็นลบ สอง x กำลังสองลบ สาม x บวก สอง แล้วก็น้อยกว่า ศูนย์ ก็เลยกลายเป็น สอง x กำลังสอง บวก สาม x ลบ สอง มากกว่า ศูนย์ แยกตัวประกอบเป็น สอง x x แล้วก็ สอง หนึ่ง บวก ลบ มากกว่า ศูนย์ ลงเส้นจำนวนก็คือลบสองแล้วก็หนึ่งส่วนสอง นะครับ <coughs> แต่เรามีข้อจำกัดว่าอะไร ข้อจำกัดของเราคือ x มากกว่า สอง ดังนั้น intersect ออกมาก็ได้ตรงนี้ลงมาถูกไหมครับ เราก็เลยบอกว่ากรณีที่สองมันได้หนึ่งส่วนสองขึ้นไป ทีนี้พอกรณีที่สองเราได้ตัวนี้มา กับกรณีที่หนึ่งเราได้ตัวสีม่วงนี้มา เราต้องเอาสองอันนี้มา intersect กันอีกทีนึงถูกไหม ดังนั้นถ้าหากว่าพี่แบงค์เอาคำตอบที่ได้มาทำตรงนี้แล้วกันนะครับ กรณีที่หนึ่งคือลบสองช่วงปิดจนถึงห้าส่วนสอง ช่วงเปิด กับกรณีที่หนึ่งเอ่อขอโทษครับเมื่อกี้กรณีที่หนึ่งนะ แล้วก็กรณีที่สองเป็นหนึ่งส่วนสอง ไปจนถึง infinity ดังนั้นคำตอบที่พี่แบงค์ได้มาก็เลยกลายเป็นช่วงเปิดหนึ่งส่วนสอง จนถึงเปิดห้าส่วนสองถูกไหมครับ หรือก็คือเปิดหนึ่งเปิด ศูนย์จุดห้า ถึงเปิด สองจุดห้า นั่นเอง ข้อไหนที่เป็นเปิด ศูนย์จุดห้า ถึง สองจุดห้า ครับ ข้อหนึ่งอ่ะไม่ใช่แน่ๆ เพราะว่าของเราเนี่ยมันเกินสองไปแล้ว ข้อสองเนี่ยพี่แบงค์บอกว่าอยู่นะครับ จริงๆพี่แบงค์จะตอบข้อสอง ส่วนข้อสามเนี่ยตรง ศูนย์จุดห้า มันน้อยกว่าหนึ่ง เป็นไปไม่ได้ ข้อสี่เช่นเดียวกันตรง ศูนย์จุดห้า มันน้อยกว่าสอง ก็เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเฉลยข้อนี้พี่แบงค์ตอบข้อสองนะครับ สิ่งที่ต้องระวังข้อนี้นะครับ คือไอ้กรณีที่หนึ่งตัวเนี้ย มันเป็นกรณีเรื่องรูทที่มันไม่สามารถยกกำลังสองสองข้างได้พร้อมกัน ซึ่งเป็นข้อที่มีคนผิดบ่อยมากเลยนะครับ ยังไงตรวจสอบตรงนี้ดีๆนะครับ